ดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเปิดกล่องสินค้าประจำเดือนมีนากันแล้วนะคะ วันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เปิดมาก็จะเจอกับน้ำหอมจากบ้าน Viva La Juicy ตัวนี้เนี่ยเป็น box set นะคะ เขานำตัวเด็ดตัวดังทุกๆกลิ่น ที่ได้รับความนิยมมาทำในขณะทดลองให้คุณได้ลองใช้ พี่แอมมองว่ามันก็ดีนะคะสำหรับ หลายๆคนที่อยากจะ test กลิ่นน้ำหอมโดยที่ไม่ต้องซื้อขนาดใหญ่ ห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตร มา ตัวนี้ เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ อีกกล่องหนึ่งค่ะ ก็เป็นน้ำหอมเช่นเดียวกันค่ะ จากบ้าน Viva La Juicy เหมือนกันค่ะ ตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งคือน้องวีว่าหรือน้องขนมที่พี่แอจะใช้สรรพนามนี้เรียกกับน้ำหอมขวดนี้ เพราะว่ากลิ่นเขาเหมือนคุกกี้เลยค่ะ เหมือนขนมที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆ มาพร้อมกับบอดี้โลชั่นในกล่อง box set เช่นเดียวกันแก้ไขปัญหาบางคนที่ผิวแห้งเช่นแพ้ก็ต้องทาครีมบำรุงผิวก่อน เขาเลยจัดมาให้ในกลิ่นเดียวกันเลย ทาบอดี้โลชั่นเสร็จแล้วฉีดน้ำหอมตาม เราก็จะได้กลิ่นของน้องเนี่ยติดทนติดนาน ติดตัวติดผิวติดกายเราได้ยาวนานขึ้นค่ะ อีกชิ้นหนึ่งที่มาในรอบนี้นะคะ จะเป็นตัวกระเป๋าจากแบรนด์โค้ดเป็น Limited Edition ที่ทำออกมาเมื่อต้นปี ตัวนี้เป็นลูน่านะคะ mini tote เดี๋ยวพี่จะทำคลิป แยกออกมาให้ได้เห็นรายละเอียดกัน แต่ว่าคลิปนี้เราแค่เปิดกล่องกันเท่านั้น อีกตัวหนึ่งที่นำมาพี่จะทดลองก่อนว่ามันโอเคไหม เพราะว่าทางเมืองนอกเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวบำรุงผิวผมเล็บดีมากๆ ถูกใจชอบใจอย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารค่ะ